ลำปาง FC ทีมฟุตบอลจากภาคเหนือที่เคยเป็นความหวังของชาวจังหวัดกลับต้องกลายเป็นอดีตไปแล้วในปี 2025 หลังจากประกาศยุบทีมและถอนตัวออกจากศึกไทยลีก 2 ฤดูกาล 2025 ถึง 2026 อย่างเป็นทางการ สร้างความตกใจและสลดใจให้กับแฟนบอลทั่วประเทศ โดยเฉพาะชาวลำปางที่ติดตามเชียร์ทีมรักมาโดยตลอดเกือบ 15 ปีทีมลำปางเพิ่งจบฤดูกาล 2024-2025 ด้วยอันดับที่ 5 จาก 18 ทีม มี 43 คะแนนจาก 34 นัด ผลงานไม่ได้เลวร้ายเลยตรงกันข้ามกับอยู่ในระดับกลางค่อนบนของตาราง ซึ่งโดยปกติแล้วสโมสรที่อยู่ในโซนนี้ควรมีความมั่นคงอย่างน้อยในระดับหนึ่ง ไม่ใช่ถึงขั้นต้องหายไปจากสารระบบการแข่งขันในฤดูกาลถัดไป และอนาคตฟุตบอลไทยหลาย ๆ อย่างหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นนิรันดร์ บอลไทยเรื่องราวฟุตบอลไทยฟุตบอลไทยแลนด์สวัสดีครับแฟนบอลไทยที่รักฟุตบอลไทยทุก ๆ ท่านครับก่อนเข้าสู่เนื้อหาวันนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ของช่องเรากันด้วยนะครับหลายคนอาจสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมลำปาง FC ถึงเลือกที่จะไม่ไปต่อและขอยุบทีมคำตอบที่ชัดเจนคือเรื่องของปัจจัยทางการเงินและความไม่พร้อมของระบบสนับสนุน หลังก่อนหน้านี้ทีมลำปางถูกยุติการสนับสนุนของกลุ่มพิชยะกรุ๊ปแต่ไม่มีแถลงการใดชี้แจงรายละเอียดว่าเพราะอะไรถึงถอนตัวจากการสนับสนุนทีมทำให้เกิดการตั้งคำถามในวงกว้างว่าการถอนตัวครั้งนี้มีแรงจูงใจแอบแฝงหรือไม่โดยเฉพาะในประเด็นที่ว่าสิทธิ์ของทีมลีกอาชีพอาจถูกส่งต่อไปให้ สโมสรอีสานพัทยาทีมอันดับที่ 16 ของไทยลีก 2 ที่เพิ่งตกชั้นอาจจะได้กลับมาแทนแบบพอดิบพอดีคำถามคือถ้าลำปางไม่ยุบทีมพัทยาจะไม่ได้อยู่ในไทยลีก 2 อีกต่อไปหรือไม่แล้วถ้าการยุบทีมเกิดขึ้นการตกลงหลังฉากวงการฟุตบอลไทยควรจัดการกับสิ่งเหล่านี้อย่างไรเรื่องของการโอนสิทธิ์หรือทีมที่ถอนตัวแล้วมีทีมอื่นขึ้นมาแทนไม่ใช่ของใหม่ในวงการฟุตบอลไทยของเราเราเคยเห็นกรณีของสโมสรอื่นในอดีตเช่นบุรีรัมย์จากการไฟฟ้าบางกอกกลาสจากสโมสรกรุงไทยส่วนนี้คือการซื้อสิทธิ์จากสโมสรเริ่มแรกกับการก่อตั้งขึ้นมาส่วนสโมสรที่ยุบทีมในอดีตก็มีเช่นเดียวกันเช่นสโมสร TOT สโมสรอาร์มี่หรือล่าสุดที่ผ่านมาคือสโมสรสมุทรปราการซิตี้ที่ล้วนมีประวัติการเปลี่ยนมือสิทธิ์หรือการยุบทีมกลางคันอยู่หลายครั้งมาแล้วครับแต่ทุกครั้งที่มันเกิดขึ้นมันไม่ได้แค่เปลี่ยนแปลงในเชิงเทคนิคของลีกแต่มันสะเทือนลึกไปถึงระดับรากหญ้าทั้งแฟนบอลคนทำงานนักเตะเยาวชนไปจนถึงความเชื่อมั่นในระบบ การที่ลำปาง FC หายไปไม่ใช่แค่ทีมทีมหนึ่งที่หายไปแต่มันคือระบบพัฒนาเยาวชนของภาคเหนือส่วนหนึ่งที่ถูกหยุดไปด้วยสโมสรฟุตบอลที่ลงทุนสร้างรากฐานฝึกสอนเด็กๆมาโดยตลอดหลายปีกลับหายไปแบบไม่มีการส่งต่อไม่มีการรับประกันว่าเด็กเหล่านั้นจะได้พัฒนาต่อที่ไหนหรือยังมีโอกาสเป็นนักเตะอาชีพอยู่ต่อหรือไม่ ทั้งหมดนี้ย้อนกลับมาสู่คำถามสำคัญที่สุด ระบบฟุตบอลไทยอยู่ตรงไหน และกำลังจะไปทางไหนกันแน่ ปัญหานี้สะท้อนให้เห็นชัดว่าระบบคลับไลเซนซิ่งของฟุตบอลไทยยังไม่สามารถตรวจจับความเสี่ยงได้อย่างแท้จริง เพราะแม้ทีมจะได้รับอนุญาตให้ลงทำการแข่งขัน แต่ก็ไม่มีการประเมินสถานการณ์การเงินตลอดฤดูกาลทำให้เราพบเห็นทีมที่อยู่ดีๆก็ถอนตัวอยู่บ่อยครั้ง หากระบบคลับไลเซนซิ่งมีการตรวจสอบหลายไตรมาสหรือมีเกณฑ์ที่เข้มงวดในเรื่องความยั่งยืน ไม่ใช่แค่ผ่านเกณฑ์ตอนเปิดฤดูกาลเท่านั้น ปัญหาแบบนี้คงจะไม่เกิดขึ้นซ้ำๆอย่างแน่นอน ในระยะสั้นผลกระทบที่จะเกิดขึ้นอย่างชัดเจนในส่วนของนักเตะและทีมงานของสโมสรลำปาง ที่จะต้องตกงานกันอย่างทันที เด็กเยาวชนไม่มีพื้นที่ฝึกซ้อม แฟนบอลสูญเสียทีมรัก เจ้าของธุรกิจกีฬาในพื้นที่ขาดรายได้ ส่วนนักลงทุนใหม่ที่เคยสนใจจะเข้ามาลงทุนใหม่ในฟุตบอลไทย อาจลังเลหรือถอยหลังไปเลยก็ได้ครับ ในระยะยาวความเสื่อมศรัทธาจะกระจายไปยังระบบโดยรวม หากทุกคนรู้สึกว่าความมั่นคงในทีมอาชีพนั้นเปราะบาง ชุมชนแฟนบอลจะลดลง ยอดผู้ชมจะหาย สปอนเซอร์จะถอนตัว และเมื่อนั้นฟุตบอลไทยจะกลับไปอยู่ในภาวะกึ่งอาชีพ ไม่ใช่อาชีพเต็มตัวอย่างที่ควรจะเป็น มีคำแนะนำจำนวนมากในวงการที่เริ่มพูดถึงการปฏิรูประบบ ตั้งแต่การสร้างหน่วยงานกลางที่จะเข้ามาตรวจสอบสิทธิ์ทีมอย่างเป็นทางการ เปิดเผยข้อมูลงบประมาณรายปี การสนับสนุนด้านการตลาดให้ทีมเล็กผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ ตลอดจนการพัฒนาโครงสร้างเยาวชนให้มีมาตรฐานเทียบเท่าในระดับเอเชีย แต่คำถามคือใครจะเป็นคนเริ่มก่อนกันแน่ ถ้าพูดถึงสถานการณ์และสาเหตุของการยุติการสนับสนุนลำปาง FC ณ ขณะนี้ หลังกลุ่มลงทุนพิชยกรุ๊ปซึ่งเป็นผู้บริหารลำปาง FC ในฤดูกาลที่ผ่านมา จะไม่ทำทีมต่อเนื่องจากแบกรับภาระค่าใช้จ่ายไว้ไม่ไหว หลังจากลำปาง FC ยุบทีมจะต้องมีการจ่ายค่าปรับและค่าชดเชยให้กับทางสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย และบริษัทไทยลีก ซึ่งคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นภาระของผู้บริหารหนองบัว แต่ก็อาจจะมีการคุยหลังไมค์เพื่อคุยและเจรจาอุทธรณ์กันไปหลังจากนี้ครับ ในความคิดส่วนตัวครับอยากจะเสนอแนวทางการแก้ไขอนาคตสำหรับฟุตบอลไทยให้กับใครหลายๆคน ลองไปคิดกันดูนะครับ บทเรียนจากกรณีลำปาง FC กรณีสโมสรลำปาง FC ที่มีแนวโน้มจะยุติบทบาท จากการแข่งขันไทยลีก 2 เป็นสัญญาณเตือนที่ชัดเจนว่าวงการฟุตบอลไทยยังคงต้องเผชิญกับความท้าทายด้านความยั่งยืน หากต้องการพัฒนาฟุตบอลไทยให้ก้าวหน้าอย่างแท้จริงจำเป็นต้องมีการแก้ไขเชิงระบบที่ครอบคลุมและจริงจัง นี่คือแนวทางสำคัญที่ควรพิจารณากันดูครับข้อ1ครับปฏิรูปกระบวนการคลับไลเซนซิ่งครับอย่างเข้มงวดและโปร่งใส นี่คือหัวใจสำคัญที่สุดในการสร้างความมั่นคงให้กับลีกฟุตบอลอาชีพของไทย กำหนดกฎเกณฑ์ที่ชัดเจนและเข้มงวดขึ้น มาตรฐานการเงินควรเป็นหัวใจสำคัญในการพิจารณาคลับไลเซนซิ่งสโมสรต้องแสดงหลักฐานความมั่นคงทางการเงินที่น่าเชื่อถือเช่นกระแสเงินสด แผนธุรกิจระยะยาวและแหล่งรายได้ที่ชัดเจนไม่ใช่เพียงแค่เงินหมุนเวียนณเวลาตรวจสอบเท่านั้นตรวจสอบเชิงรุกและต่อเนื่องไม่ใช่แค่การตรวจสอบครั้งเดียวต่อปี แต่ควรมีการตรวจสอบสถานะการเงินและโครงสร้างสโมสรเป็นระยะตลอดทั้งฤดูกาลหากพบสัญญาณความเสี่ยงทางการเงินสมาคมฟุตบอลหรือบริษัทไทยลีกควรรีบเข้ามาแนะนำหรือเตือนล่วงหน้าบังคับให้ใช้กฎอย่างจริงจังสโมสรที่ละเมิดข้อกำหนดคลับไลเซนซิ่งโดยเฉพาะเรื่องการค้างชำระหนี้กับนักเตะหรือบุคลากร ควรถูกลงโทษอย่างเด็ดขาดและไม่มีข้อยกเว้นไม่ว่าจะเป็นการตัดแต้มปรับเงินหรือแม้แต่การเพิกถอนใบอนุญาตส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขันหากไม่มีการบังคับใช้กฎอย่างเคร่งครัดกฎก็ไม่มีความหมายใดๆทั้งสิ้นเปิดเผยข้อมูลอย่างโปร่งใสควรมีการเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับสถานะคลับไลเซนซิ่งของแต่ละสโมสรรวมถึงประวัติการละเมิดกฎและบทลงโทษที่ได้รับเพื่อให้เกิดความรับผิดชอบและสร้างความเชื่อถือและความศรัทธาในสาธารณะครับ ข้อที่2ครับการส่งเสริมการสร้างรายได้ที่ยั่งยืนให้กับสโมสรการพึ่งพิงจากเจ้าของทีมเพียงอย่างเดียวเป็นความเสี่ยงหลักเมื่อเจ้าของมีปัญหาสมาคมและไทยลีกควรเข้ามามีบทบาทในการช่วยเหลือสโมสรให้สามารถสร้างรายได้ด้วยตนเองพัฒนาแผนการตลาดและสิทธิประโยชน์ช่วยให้สโมสรมีการดึงดูดสปอนเซอร์ท้องถิ่นและระดับชาติรวมถึงให้คำแนะนำการบริหารจัดการสิทธิประโยชน์เชิงพาณิชย์เช่นการขายสินค้าที่ระลึกหรือการสร้างประสบการณ์ให้กับแฟนบอลส่งเสริมการมีส่วนร่วมของชุมชนการกระตุ้นให้สโมสรสร้างฐานแฟนบอลที่แข็งแกร่งและ มีส่วนร่วมกับชุมชนท้องถิ่นผ่านกิจกรรมต่างๆเพื่อให้แฟนบอลรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของสโมสรและเกิดการสนับสนุนในระยะยาวครับเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการ จัดระบบอบรมสัมมนาเกี่ยวกับบริหารจัดการสโมสรฟุตบอลอย่างมืออาชีพทั้งในด้านการเงินการตลาดการบริหารทรัพยากรบุคคลและการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานครับข้อที่3ครับสร้างระบบธรรมาภิบาลและความโปร่งใสเพื่อป้องกันการยุบสโมสรหรือการกระทำที่ไม่เป็นธรรมกำหนดกลไกตรวจสอบและถ่วงดุลอำนาจควรมีคณะกรรมการอิสระที่ทำหน้าที่ตรวจสอบการซื้อขายสิทธิ์การยุบทีมหรือการควบรวมกิจการของสโมสร เพื่อให้แน่ใจว่าทุกขั้นตอนเป็นไปตามกฎระเบียบและไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อนใดๆครับช่องทางการร้องเรียนและการตรวจสอบจัดให้มีช่องทางที่เปิดกว้างสำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบเช่นนักฟุตบอลบุคลากรหรือแม้แต่กระทั่งแฟนบอลครับในการร้องเรียนและแจ้งเบาะแสการกระทำที่ไม่ถูกต้องและมีการตรวจสอบอย่างจริงจังครับข้อที่4การวางแผนระยะยาว และการพัฒนาฟุตบอลเยาวชน ความยั่งยืนของสโมสรไม่ได้มาจากแค่การเงิน แต่มาจากการมีนักเตะที่มีคุณภาพ ลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานเยาวชน สนับสนุนให้สโมสร ลงทุนในการสร้างและพัฒนานักฟุตบอลเยาวชนอย่างจริงจัง เพื่อลดการพึ่งพานักเตะต่างชาติและลดภาระค่าใช้จ่ายในการซื้อตัวนักเตะไปด้วยครับ สร้างระบบลีกเยาวชนให้แข็งแกร่งพัฒนาการแข่งขันฟุตบอลเยาวชนในแต่ระดับอายุให้มีมาตรฐานและระบบเพื่อเป็นรากฐานที่มั่นคงให้กับสโมสรและทีมชาติในอนาคต การแก้ไขปัญหาเหล่านี้ต้องอาศัยความมุ่งมั่นและความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ทั้งสมาคมกีฬาฟุตบอล บริษัทไทยลีกจำกัด สโมสรฟุตบอล และแม้กระทั่งภาครัฐ หากไม่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างจริงจัง วิกฤตการณ์แบบลำปาง FC อาจเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทำให้ฟุตบอลไทยไม่สามารถก้าวไปข้างหน้าได้อย่างแน่นอนครับ ถ้าเรารอจนกว่าจะมีทีมถัดไปถอนตัวบางทีมันอาจจะสายเกินไปแล้วครับ เพราะฉะนั้นการหายไปของลำปาง FC ไม่ใช่แค่จุดจบของสโมสรหนึ่ง แต่มันคือแสงสัญญาณเตือนที่บอกว่าถ้าเรายังไม่แก้ระบบทั้งหมด วันนี้ลำปาง วันหน้าก็อาจเป็นทีมของคุณเอง และนั่นคือสิ่งที่วงการฟุตบอลไทยไม่ควรเพิกเฉยอีกต่อไปครับเรื่องต่อมาครับอนาคตทีมชาติไทยครับการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่ 51 ครับจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 1-9 กันยายนนี้ครับซึ่งตรงกับช่วงปฏิทินฟีฟ่าเดย์ โดยทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมดมี 4 ทีมครับได้แก่ทีมชาติไทยอันดับที่ 102 ของโลก ทีมชาติอิรักอันดับที่ 58 ของโลก ทีมชาติฮ่องกงครับอันดับที่ 147 ของโลกครับและทีมชาติฟิจิครับอันดับที่ 150 ของโลกครับและเจ้าภาพครั้งที่ 51 นี้เราได้จังหวัดกาญจนบุรีครับเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันครั้งนี้ครับผลการได้รับการคัดเลือกครับอย่างที่ทุกๆท่านได้ทราบข่าวมากาญจนบุรีคาดหวังกับการเสนอตัวเป็นเจ้าภาพคิงส์คัพครั้งที่ 51 นี้มากครับมีการจ่ายเงินกินเปล่าให้ทางสมาคมไป 15 ล้านอย่างที่เป็นข่าวกันไปก่อนหน้าครับเพื่อแสดงความจำนงว่าจังหวัดตัวเองพร้อมและต้องการจัดคิงส์คัพมากเพียงใดครับการทุ่มงบในการยกระดับและการเปลี่ยนแปลงหลายๆด้าน ให้เกิดความพร้อมให้ได้มากที่สุดทุกด้านด้วยงบประมาณ การจัดการแข่งขันครั้งนี้กว่า 120 ล้านบาทขึ้นไปครับในการที่จะเนรมิตทั้งสนามการแข่งขันอย่างสนามกลีบบัวที่มีความจุไม่ถึงหมื่นคนว่าจะดำเนินการอย่างไรในการรองรับเหล่าบรรดาแฟนบอลที่จะหลั่งไหลไปยังเมืองกาญจนบุรีครับ จังหวัดกาญจนบุรีถือว่าทุ่มสุดตัวในงานนี้ส่วนตัวเห็นด้วยครับในการที่จังหวัดใหม่ มีการเสนอตัวและได้รับการจัดการแข่งขันที่เป็นทัวร์นาเมนต์ทรงคุณค่าของวงการฟุตบอลไทยถ้วยหนึ่งของประเทศไทยเลยทีเดียวครับถึงแม้อันดับแรงกิ้งของบอลไทยจะตกลงครับสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติฟีฟ่าครับได้มีการประกาศอันดับโลกประจำเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาครับโดยทีมชาติไทยครับมีอันดับ คะแนนรวมอยู่ที่ 1,222.07 คะแนนครับ อันดับโลกของเราหล่นลงจากอันดับที่ 99 มาอยู่ที่อันดับที่ 102 ของโลกครับ อันดับเอเชียก็ตกลงมาจากอันดับ 15 มาอยู่ที่อันดับ 16 ของเอเชียครับ การเปลี่ยนแปลงอันดับในครั้งนี้เป็นผลงานจากการที่ ในช่วงฟีฟ่าเดย์เดือนมิถุนายนที่ผ่านมาครับ โดยทัพช้างศึกมีผลการแข่งขัน ดังนี้ครับ ชนะอินเดีย 2-0 ในเกมอุ่นเครื่องได้เพิ่มบวก 4.03 คะแนนครับ แพ้เติร์กเมนิสถาน 3-1 ในศึกฟุตบอลเอเชียนคัพรอบคัดเลือกทำให้เสียไปถึงติดลบ 16.27 คะแนนครับ จากผลการแข่งขันทั้ง 2 นัดทำให้ทีมชาติไทยมีคะแนนสุทธิลดลงไป 12.24 คะแนนครับ จากเดิมอยู่ที่ 1,234.31 คะแนน เหลือเพียง 1,222.07 คะแนนครับ ซึ่งส่งผลให้อันดับโลกและอันดับเอเชียของทีมชาติไทยตกลงอย่างที่พวกเราเห็นกันครับ เรื่องต่อมาครับผู้สนับสนุนฟุตบอลไทยรายใหม่ครับจากพลังงานน้ำมันสู่พลังงานไฟฟ้าครับการเปลี่ยนแปลงเมนสปอนเซอร์ครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของฟุตบอลไทยครับถ้าเราย้อนไปดู 15 ปีที่ผ่านมาครับชื่อโตโยต้าคือแบรนด์ที่แนบแน่นกับฟุตบอลไทยชนิดแยกกันไม่ออกไม่ว่าจะเป็นโตโยต้าไทยลีกหรือรีโวไทยลีกชื่อเหล่านี้ติดหูเรามาจนกลายเป็นความเคยชินเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมลูกหนังไทยยุคใหม่ครับแต่ในวันนี้ครับยุคนั้นได้ปิดฉากลงอย่างสมบูรณ์ไปแล้วครับ และเราได้ก้าวเข้าสู่ยุคใหม่อย่างเป็นทางการกับการมาของสปอนเซอร์รายใหม่ที่ไม่ใช่แค่เปลี่ยนชื่อลีกแต่เปลี่ยนแนวทางเปลี่ยนวิธีคิดเปลี่ยนทิศทางของระบบฟุตบอลไทยไปเลยครับชื่อของเขาคือ BYD ครับยักษ์ใหญ่แห่งวงการรถยนต์พลังงานไฟฟ้าจากประเทศจีนครับในวันที่ 1 สิงหา 2025 เป็นต้นไปครับโลโก้ลูกบอลป้ายทุกสนามแคมเปญทุกแมตช์และความคาดหวังของวงการฟุตบอลไทยจะถูกขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้าเต็มรูปแบบภายใต้สโลแกนชาร์จพลังบอลไทยครับแต่มันไม่ใช่แค่การเปลี่ยนโลโก้จากโตโยต้าเป็น BYD เท่านั้นครับมันคือการเปลี่ยนแปลงความคิดทั้งวงการจากการสนับสนุนแบบปีต่อปีสู่ความร่วมมือระยะยาวแบบต่อเนื่องผ่าน Calling Contract สัญญาที่ต่ออัตโนมัติทุกปีโดยไม่ต้องมาเซ็นใหม่ทุกฤดูกาลครับลองนึกภาพง่ายๆครับเมื่อคุณสมัคร Netflix ถ้าคุณยังพอใจกับบริการทุกสิ้นเดือนระบบก็จะมีการต่ออายุแบบอัตโนมัติให้ครับ BYD ครับกับสมาคมฟุตบอลก็เช่นกันครับไม่มีสัญญาหมดอายุไม่มีโต๊ะเจรจาทุกปีไม่มีคำถามว่าปีหน้าจะต่อไหมถ้าทั้งสองฝ่ายยังโอเคสัญญาก็ไปต่อเรื่อยๆแบบไม่มีสะดุดครับ สิ่งนี้ต่างหากคือความมั่นคงที่ฟุตบอลไทยรอคอยมานานครับในช่วงที่เศรษฐกิจไม่สดใสแบรนด์ใหญ่จำนวนมากลดบทบาทลงการที่สมาคมยังสามารถคว้าเมนสปอร์ตระดับโลกอย่าง BYD ถือเป็นผลงานสำคัญและหมุดหมายที่จะถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ฟุตบอลไทยครับ และเหตุผลที่ BYD เข้ามาก็ไม่ใช่เพียงเพราะอยากโปรโมทรถแต่พวกเขาต้องการเป็นส่วนหนึ่งของสังคมไทยอย่างแท้จริงครับในงานแถลงข่าวครับที่ผ่านมาครับประโยคที่หลายคนคงจำกันได้ดีที่สุดคือคำพูดจากผู้บริหารสูงสุดของ BYD ครับที่ได้กล่าวว่า We want to be A Plan of Thailand Society ครับแต่ความหมายคือเราไม่ได้แค่มาขายรถ แต่เราจะอยู่กับคนไทยและฟุตบอลคือภาษากลางของผู้คนครับ โดยเฉพาะฟุตบอลไทยลีก 1 ทั้ง T1 T2 T3 มีสโมสรกระจายทั่วทุกภูมิภาคทีมชาติไทยก็คือจุดศูนย์รวมความภาคภูมิใจของประเทศ หากต้องการสร้างภาพจำสร้างความผูกพัน BYD รู้ดีว่านี่แหละคือเวทีที่เหมาะสมที่สุดครับ และเพราะเหตุนี้ชื่อของลีกก็จะเปลี่ยนไปทั้งหมดครับ แน่นอนว่าการนำชื่อรุ่นรถมาใส่กับชื่อลีกอาจจะทำให้คนรู้สึกแปลกหูในช่วงแรก แต่สำหรับโลกธุรกิจมันคือ move ที่ฉลาดมาก เพราะนี่คือการปลูกชื่อแบรนด์ ลงในใจผู้คนแบบไม่มีวันลืมครับ คุณอาจไม่รู้ว่ารถรุ่นไหนเป็นยังไง แต่ถ้าคุณเชียร์ฟุตบอลไทย คุณก็จะได้ยินชื่อเหล่านี้เรื่อยๆ ทุกๆ สัปดาห์ครับ และนั่นคือความสำเร็จเชิงภาพลักษณ์ของ BYD ตั้งแต่ยังไม่เริ่มฤดูกาลด้วยซ้ำ ในมุมมองของสมาคมฟุตบอลเองก็ได้ BYD มาแทนที่โตโยต้าถือว่าไม่เสียศูนย์โตโยต้าอาจไม่ได้ไปต่อในบทบาทของ main sponsor ครับ แต่ก็ไม่ได้จากไปพร้อมความขัดแย้งครับ พวกเขายังอยู่เบื้องหลังในโปรเจกต์เยาวชนต่างๆ เพียงแต่เวทีใหญ่ระดับประเทศ จะถูกส่งต่อให้ BYD รับไม้ต่ออย่างเต็มตัวครับ ขณะที่มาดามแป้งประมุขสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย ก็กล่าวบนเวทีว่าอยากให้ BYD อยู่กับเราไปนานๆครับคำพูดนี้ไม่ใช่แค่ความหวัง แต่มันคือความเชื่อมั่นว่า BYD จะไม่ได้เป็นเพียงผู้สนับสนุนรายใหญ่ แต่จะเป็น partner ของการเปลี่ยนแปลงครับ ไม่แน่ว่าในอนาคตเราอาจได้เห็นแคมเปญบอลไทยผูกกับสิ่งแวดล้อม อาจมีโปรแกรมสมาคมฟุตบอล พลังงานสะอาดหรือ EV ฟุตบอลทัวร์ครับที่จัดการแข่งขันเยาวชนควบคู่กับการส่งเสริมรถไฟฟ้าครับ เพราะ BYD ไม่ได้แค่เงิน แต่พวกเขามีวิสัยทัศน์ใหม่ๆ ที่พร้อมปลดล็อกพลังงานฟุตบอลไทย ให้เชื่อมโยงกับอนาคต และเมื่อทุกอย่างเริ่มต้นขึ้นในเดือนสิงหานี้ลีกจะถูกชาร์จด้วยพลังงานใหม่ ไม่ใช่แค่สนาม แต่หมายถึงพลังงานใจความหวังและโอกาสที่กำลังจะกลับมาอีกครั้ง เราอาจจะยังไม่รู้ว่าความร่วมมือนี้จะไปได้ไกลแค่ไหน แต่สิ่งที่เรารู้แน่ๆคือฟุตบอลไทยไม่ได้ถูกทอดทิ้งอีกต่อไปครับ นี่คือเรื่องราวและปัญหาที่เกิดขึ้นจริงในวงการฟุตบอลไทยณปัจจุบัน ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความท้าทายที่เราต้องเผชิญ และโอกาสในการเปลี่ยนแปลงเพื่ออนาคตที่ดีกว่า ฟุตบอลไทยไม่ได้เป็นแค่เกมกีฬา แต่มันคือความฝันความหวัง และความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งประเทศครับ ถ้าคุณรักฟุตบอลไทยจริงๆ ขอให้เราอย่าทิ้งกันช่วยกันส่งเสียงสนับสนุนทีมรักของเรา ไม่ว่าจะเป็นทีมเล็กทีมใหญ่ในภูมิภาคใดเพื่อให้วงการฟุตบอลไทยของเราก้าวข้ามปัญหา และกลับมายิ่งใหญ่ได้อย่างยั่งยืนครับ ผมเชื่อว่าด้วยความร่วมมือจากทุกฝ่ายทั้งสมาคมสโมสรนักลงทุนรวมถึงแฟนบอลตัวจริงอย่างคุณทุกท่านเราจะสามารถสร้างระบบที่มั่นคงพัฒนาเยาวชนอย่างต่อเนื่องและผลักดันฟุตบอลไทยไปสู่ระดับที่สูงขึ้นได้ในไม่ช้านี้ครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปครับหวังว่าจะช่วยให้ทุกท่านเข้าใจปัญหาและพร้อมจะร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในวงการฟุตบอลไทยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารและเรื่องราวดีๆจากนิรันดร์ บอลไทยครับและพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ